ทะแดน SKECHERS Go Run Ride 11 นะครับ มารีวิวกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ คู่นี้เป็น Daily Trainer นะครับ เข้าจุดเด่นเลยแล้วกันนะครับ คือ Skechers รุ่นนี้เนี่ย Go Run Ride สิบเอ็ด นี่นะครับ ผมได้มาพร้อมกับคู่นี้ฮะ Max Road หก ซึ่งพอผมดูจุดเด่นดูอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ย คือมันเหมือนกันเลยครับ พื้นชั้นกลางเป็น Hyperburst Ice นะครับ ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะว่า Hyperburst มีหลายตัวนะครับ Hyperburst ก่อนหน้านี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เขาก็แยกออกมา Hyperburst Ice จะอยู่ในรองเท้าที่เป็นสายนุ่มสบายนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง Hyperburst Pro นี่จะอยู่ในรองเท้าที่เป็นแบบสายทำความเร็วแบบนี้นะครับ ก็แยกกันชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับ มีคาร์บอนอยู่ข้างในด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แผ่นแผ่นคาร์บอน Infuse อยู่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ เน้นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักนะฮะ เป็นคาร์บอนตัว H นี่นะครับ ใน Go Run Ride สิบเอ็ด มีใน Max Road หก คู่นี้ก็มีเหมือนกันนะครับ มาคู่กันเลย มี Arc Fit Arc Fit เทคโนโลยี Arc Fit Insole Arc Fit ตัวนี้เสริมอุ้งเท้าเพื่อคนที่มีปัญหาเท้าล้มเท้าแบนนะครับ มันจะช่วยเสริมบริเวณอุ้งเท้าขึ้นมาให้เราใส่คู่นี้ได้สบายขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Hyper Arch นะครับ เทคโนโลยีที่ดีไซน์รองเท้าให้มีลักษณะเป็นไม้โยกนะครับ โยกด้านเชิดด้านหน้าก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ด้านท้ายก็จะเชิดขึ้นแบบนี้ แล้วเขาก็จะโยกแบบกลิ้งได้สนุกมากๆนะครับสำหรับ SKECHERS Go Run Ride สิบเอ็ด ยาง Goodyear นะครับ มีทุกรุ่น แทบทุกรุ่นเลย Max Road หก ก็เป็น Goodyear นะฮะ Razor โฟร์ ที่เพิ่งรีวิวไปก็เป็น Goodyear นะครับ นี่ นี่ไม่ได้เอา Speed Beast ลงมานะ Speed Beast ก็ Goodyear เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของ Skechers คู่นี้โยนเข้าเครื่องซักผ้าไปได้เลยครับ ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะ สมมติมีฝุ่นก็เคาะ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 ปัดปัดใส่ถุงแล้วโยนเข้าเครื่องซักผ้าไปเลยครับ ซักทำความสะอาดได้ เป็นจุดเด่นของ Skechers นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปฟังผมรีวิวรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ว่าใส่คู่นี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังกันนะครับ
สำหรับ Go Run Ride สิบเอ็ด นะครับ คู่นี้ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาจริงๆนะเพื่อนๆ บอกก่อนว่า Go Run Ride สิบเอ็ด เนี่ยผมใส่วิ่งไกลสุด สิบแปด กิโลมาแล้ววิ่งจากออฟฟิศกลับมาที่บ้านนะครับ มันก็เป็นความฝันนะนะ <laughs> เป็น challenge อย่างหนึ่งนะ เราอยากจะลองวิ่งกลับบ้านจากที่ทำงานบ้านนะครับ ก็เลยลองใส่ Go Run Ride สิบเอ็ด วิ่งยาวมาเลย สิบแปด กิโลนะครับเพื่อนๆ เรื่องการสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้ก่อนนะครับ Go Run Ride สิบเอ็ด เนี่ย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ คือผมว่าซีรีส์ของ Skechers รองเท้า Skechers เนี่ย แทบทุกคู่เลยนะ ถ้าเป็น Daily Trainer เนี่ย ใส่สบายหมดนะครับ คู่นี้ก็เป็น Daily Trainer สาย Support แต่ Support ไม่มากเท่ากับ Max Road หก อีกหนึ่งคู่ที่ใส่สบายนะครับ หน้าเท้า ผมหน้าเท้าปกติก็กว้างแบบกำลังดี ไม่บีบรัดนะครับ ขยับนิ้วเท้าได้นิดหน่อยนะครับ พื้นรองเท้ายืนได้เต็มๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ความกระชับในจังหวะที่วิ่งรองเท้าติดเท้าไปกับเท้าเราตลอด ไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุด ยังไม่ได้รัด runner loop นะครับ ถ้ารัดแล้วน่าจะกระชับกว่านี้ ลิ้นรองเท้าที่หนา บริเวณรอบข้อเท้าที่หนาก็ช่วย support เท้าเรานะครับ ไม่ระคายเคืองเวลาที่เราวิ่ง ที่ผ่านมาใส่คู่นี้ไกลสุดก็คือ สองชั่วโมงเกือบครึ่ง สิบแปด กิโลเมตร ไม่มีปัญหาเรื่องรองเท้ากัด ใส่ได้สบายๆนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะ แต่เครื่องบินอยู่ เครื่องบินมา ดูดิ ต้องแป๊บหนึ่ง เสียงมันจะดัง อยู่แถวนี้ก็ต้องทำใจนิดหน่อยนะ การระบายความร้อน วันนั้นนะวิ่ง สองชั่วโมงครึ่ง กลางคืนนะครับเพื่อนๆ ก็ยอมรับเลยว่าเหงื่อท่วมอ่ะ เหงื่อท่วมก็คือรองเท้าก็เริ่มชื้นแล้วอ่ะ พอรองเท้าเริ่มชื้นปุ๊บเนี่ย รู้สึกได้ชัดเจนแล้วว่ารองเท้ามันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งความรู้สึก feeling ของตัวโฟมก็ต่างออกไป Hyperburst Ice คู่นี้เนี่ยให้ความนุ่ม มันคล้ายๆกับ Max Road หก เลยครับ แต่ Max Road หก จะหนากว่า คู่นี้ก็จะบางลงมาหน่อย น้ำหนักก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ ใครที่ไม่อยากได้รองเท้าหนักมาก คู่นี้ก็คือตอบโจทย์ Hyperburst Ice ยังให้ความนุ่มนวลเช่นเดิม แต่อาจจะวิ่งง่ายขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบรองเท้าสูงๆ เหมือน Max Road หก มันอาจจะทรงตัวยากหน่อยนะครับ แต่คู่นี้ก็จะทรงตัวได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่ง การ support ก็โอเค โฟมก็ support ได้ดีนะครับ เวลาที่เราใส่วิ่งนุ่มสบาย Hyper Arch ทำงานได้เต็มที่มาก ยิ่งถ้าคุณลงด้วยส้นเท้าแล้วค่อยๆกลิ้งไล่ไปถึงหน้าเท้า แต่ไม่ค่อยรู้สึกเท่า Max Road หก นะ Max Road หก ที่ผมรู้สึกมากเลย ว่ามันกลิ้งหนัก แต่คู่นี้ยังไม่ได้กลิ้งหนักขนาดนั้นนะครับ คาร์บอนทำงานเด้งไหมอืมเร่งความเร็วได้ได้ครับ คู่นี้ได้เพราะน้ำหนักมันเบากว่าหน่อย ก็ยังพอเร่งความเร็วได้บ้างนะครับ มาอีกแล้ว มาดูซิ ระหว่างที่พูดรีวิวไปเนี่ย เราจะเจอเครื่องบินผ่านไปกี่ลำ ลำที่สองผ่านไป จังหวะที่เร่งขึ้นมานะครับ คู่นี้เนี่ยถามว่าเร่งได้ไหม สับขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เพสห้าเนี่ยผมว่ายังได้อยู่นะ พอได้ มีแรงตอบสนองกลับมาบ้าง แต่ไม่เยอะครับ คือคู่นี้มันต้องบอกเลยว่าโฟมมันไม่ได้ตอบสนองดี โฟมมันเน้นให้เราใส่แบบช้าๆ easy ไปเรื่อยๆ แบบนี้มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคู่นี้ Go Run Ride สิบเอ็ด นะครับ ผมเท้าปกติเลือกตรงไซส์ สิบ ยู เอส ใส่ได้เลยนะครับ แทบจะคือผมใส่ Skechers สิบ ยู เอส แทบทุกคู่อ่ะ มันจะมีแค่บางคู่เท่านั้นแหละ เออ คู่นี้เหมาะกับใครนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าเริ่มต้นวิ่งนะครับ คู่นี้ผมว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ คุณสามารถใส่ได้แบบสบายๆ ซ้อม easy วิ่งจ็อกกิ้งทุกวันทุกวันแบบนี้ได้ มีความนุ่มนะครับ ราคาก็ผมว่าเดี๋ยวมันมีโปรโมชั่นบ่อยๆอ่ะ <laughs> Skechers เขาชอบทำราคาดีนะ บอกไว้แค่นี้แล้วกัน คู่นี้ก็คนที่เริ่มต้นนะ ผมว่าได้เลยสบายๆ ราคาไม่แรง แต่ถ้าเกิดอยากจะใส่ซ้อมทำความเร็วนะครับ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ก็จะแนะนำเป็นพวก Racer โฟร์ พวกนี้มากกว่านะ พวกนี้ก็จะเน้นไปที่การทำความเร็วโฟมก็ตอบสนองได้ดีกว่าคู่นี้ คู่นี้ก็คือธรรมดาครับ เริ่มต้นก็ได้ หรือคนธรรมดาทั่วๆไปแบบวิ่งมาแล้วสักพักนึง อยากจะหารองเท้าสักคู่นึงใส่แบบจบเลยนะคู่เดียว Go Run Ride สิบเอ็ด ได้เลยครับคู่นี้
ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้า Skechers Go Run Ride สิบเอ็ด คู่นี้นะครับ ส้นเท้าสูงอยู่ที่ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะฮะ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบสอง มิล drop อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สามร้อยสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเทียบกันกับคู่นี้ Racer โฟร์ เนี่ย คู่นี้ก็จะสายทำความเร็วนะ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กว่ากรัม แต่คู่นี้ สามร้อยสอง กรัมนะครับ ก็จะต่างกันแล้ว ต้องใช้ให้เหมาะ เลือกใช้ให้เหมาะ ไปดูกันก่อนว่าสีของ Go Run Ride สิบเอ็ด มีสีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ skechers dot co dot th กันเลย มี สี่ สีนะครับเพื่อนๆ ในเว็บไซต์ของ Skechers นะครับ มี สี่ สี ตอนนี้ผู้ชายจะมีสีน้ำเงิน สีนี้ น้ำเงินแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีสีดำนะครับ สีดำผู้หญิงมีสีน่าจะเป็นชมพู ชมพูอ่อนๆ เขาเขียนว่าพิงค์หรือเปล่า พิงค์แหละ ชมพูแหละ แล้วก็มีสีดำ แล้วก็เป็นโฟมจะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ มี สี่ สี ชาย สอง หญิง สอง นะครับ สำหรับ Go Run Ride สิบเอ็ด นะ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ใครที่เป็นแฟนของ Go Run Ride ตามมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้นะ รุ่น เก้า รุ่น สิบ เนี่ย เป็นยังไงบ้าง มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรุ่น สิบเอ็ด นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ระหว่าง สอง รุ่นนี้ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน ระหว่าง Go Run Ride สิบเอ็ด หรือ Go Run Max Road หก คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ